สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันกับเก๋ในรูปแบบของคลิปวิดีโออีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับบรรยากาศวันนี้อาจจะดูแปลกตากันสักเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ใช้ห้องทำงานในการถ่ายทำแล้ว move มาอีกห้องหนึ่งนะคะ ก็ในคลิปวิดีโอนี้เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนอาจจะเคยเห็นกันบ้างแล้วนะคะ เก๋มีการอัปเดตภาพให้ได้ดูกันนะคะที่ Facebook Page แล้วก็ที่ IG นะคะ Product ที่จะหยิบมาพูดถึงก็คือ Blush Cream นั่นเอง Blush Cream เนี่ยล่าสุดของ Burberry เนี่ยเขาก็ออกมานะคะเป็น New Product Launch เลย ซึ่งผลิตภัณฑ์เนี่ยจะมาในรูปแบบของกระปุกแก้วนะคะแบบนี้แล้วก็ตลับด้านบนตัวฝาด้านบนนะคะจะเป็นฝาที่มีลายเช็คนะคะลายตารางในรูปแบบของ Burberry ซึ่งสีของ Blush Cream ที่เขาออกมาเนี่ยค่ะจะมีทั้งหมด 6 สีด้วยกัน ในเมืองไทยนะตอนนี้นะคะล่าสุดที่เกดทราบมาก็คือมี 5 สี อีกสีหนึ่งยังไม่เข้านะคะ ทีนี้วันนี้จะมา swatch แล้วก็ wrap up ให้ฟังกันคร่าวๆว่าหลังจากลองใช้มาแล้วเป็นยังไงนะคะ ก็ blush cream ตัวนี้เกดมีทั้งหมด 5 สีอย่างที่บอกไปก็คือมีเบอร์ 1 5 7 9 11 นะคะ ขาดไปแค่เบอร์เดียวคือเบอร์ 3 นะคะ เดี๋ยวถ้าสมมติว่าได้มาเติมทีหลังเนี่ยจะมารีวิวกันให้ดูในรูปแบบของบล็อกอีกครั้งนะคะ ก็มาดูกันก่อนว่า texture ของด้านในค่ะ ปกติทั่วไปแล้วเนี่ยเรานึกถึง blush cream เราจะนึกถึง texture ที่ creamy คล้ายๆกับ ลิปสติก แต่ว่า blush cream ของ Burberry เนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างนะคะ texture ของเขาเนี่ยเวลามองไปทีแรกเนี่ยเราจะนึกว่ามันเป็น texture แบบเจล โดยเฉพาะสีที่เป็นสีนี้ มองไปทีแรกเกดจะนึกว่าแบบ เอ้ย มันเป็นเจลอยู่ข้างในแน่เลย เพราะว่าสีมันค่อนข้าง glossy นะคะ แต่ว่าพอเราสัมผัสลงไปที่ texture ตัวเขาแล้วเนี่ย มันจะมีความหยุ่นๆอยู่ค่ะ แล้วก็สีที่ติดขึ้นมาจะเป็นเหมือนเนื้อมูสนะคะ ก็ลองปาดที่ผิวให้ดูแล้วกันเนาะ เดี๋ยวแตะแก้มให้ดู เพราะว่าวันนี้แก้มค่อนข้างเบา สิ่งที่แตกต่างจากยี่ห้ออื่นๆที่เท่าที่ลองใช้มานะคะ คือเก๋รู้สึกว่า blush cream ของ Burberry ตัวนี้เขาจะมี texture ที่ค่อนข้างเบา แล้วก็ไม่เหนอะไม่หนึบไม่เหนียว ปกติทั่วไปอะค่ะ blush cream ที่เคยลองใช้ของหลายๆยี่ห้อเนี่ย texture อย่างที่บอกว่าค่อนข้างจะคล้ายกับลิปสติก เพราะฉะนั้น texture จะค่อนข้างหนืดและเหนียวเพื่อให้ติดกับผิว แต่ของ Burberry เนี่ยเขาจะใช้เทคโนโลยีอะไรเก๋ไม่ทราบได้นะคะนี้เพราะว่าไม่ได้มีข้อมูลอยู่ แต่ว่าเวลาทาลงไปที่ผิวแล้วค่ะ มันจะบางแล้วก็เกาะที่ผิวไปอยู่จนถึงเย็นเลยนะคะ และข้อแตกต่างอีกอันนึงซึ่งรู้สึกว่ามันสำคัญมากสำหรับเก๋นะสำหรับคนอื่นเก๋ไม่แน่ใจว่ามายหรือเปล่ากับเรื่องอย่างนี้ เพราะว่าอย่างปกติเราใช้ blush cream ทั่วไปค่ะ สีมันจะติดอยู่ที่นิ้ว เวลาเราทา แล้วเราจะรู้สึกว่า เอ้ยเหมือนมันลงไปที่แก้มนิดเดียวเองอะแต่สีส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่นิ้วแบบติดทนนานมากแล้วก็ต้องไปล้างกันสัก 2-3 รอบนะคะถึงจะออก แต่ว่าของ Burberry เนี่ยเวลาเราใช้กับผิวเราจริงๆเราใช้แต้มในชีวิตประจำวันจริงๆเนี่ย ที่นิ้วเนี่ยแทบจะไม่หลงเหลืออยู่เลยทุกสีทุกอนูมันจะขึ้นไปอยู่ที่แก้มทั้งหมดนะคะก็เป็นอะไรที่ถามว่าชอบไหม ก็ชอบนะ เพียงแต่ว่าโอเค ถ้าสมมุติว่าคนที่ต้องการแบบ ให้ สีแบบเข้มๆจัดๆเกี่ยวว่าก็คงไม่ใช่นะคะตัว blush cream ตัวนี้ค่อนข้างจะเหมาะกับการใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปแบบที่ไม่ต้องแต่ง สีแบบเข้มมากๆนะคะใครที่แต่งหน้าแบบ hardcore ว่า จะไปงานแฟนซีหรืออะไรเงี้ยเกี่ยวว่าอันนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์แต่ว่าถ้าคุณมองหาตัว blush cream ที่ใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยตัว Burberry ตัวนี้ใช้ได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูสีกันเลยดีกว่าว่า พอใช้ถ้าเราทาลงผิวจริงๆแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวจะ swatch ที่แขนให้ดูนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า สีที่ออกมาพอทาที่ผิวเราเป็นยังไง อย่างที่เห็นนะคะสีเบอร์1เนี่ยจะอ่อนสุดเลยนะคะ แต่ว่าถ้าสีอื่นเนี่ยเราสามารถที่จะ blend ให้มันเข้มหรืออ่อนก็ได้ตามใจชอบนะคะอย่างเบอร์นี้ละกันอันนี้คือเบอร์5นะคะ สมมุติเกดค่อยๆ blend เนี่ย มันจะออกมาเป็นแบบ แก้มระเรื่อได้เลยแล้วก็อย่างที่บอกว่ามันไม่ติดผิวถามว่ามันไม่ติดจริงไหมอ่ะดู อุ้ย <laughs> เลอะนิดนึงนะคะคืออย่างที่เห็นนะคะจะติดน้อยมากนะคะที่นิ้วแต่ว่าเดี๋ยวจะเช็ดให้ดูว่าเช็ดแล้วมันออกง่ายไหม เช็ดแค่นิดเดียว สีก็หายหมดแล้วนะคะในขณะที่ถือถ้าครีมบลัชยี่ห้ออื่นเนี่ยเราเช็ดแบบนี้เนี่ยจะยังมีสีติดที่นิ้วเราอยู่นะคะ เดี๋ยวเกลี่ยให้ดูทุกสีเลยละกัน อันนี้เบอร์7เบอร์7สีจะออกโทนส้มๆหน่อย นะคะอันนี้เป็นโทนสีสุภาพถ้าใครที่ เอาไว้ใช้เวลาไปทำงานแล้วชอบสีโทนส้มนะคะเกี่ยวว่าเบอร์7เป็นสีที่แนะนำเพราะว่าใช้ค่อนข้างง่ายทีเดียว เห็นไหมคะว่าสีจะออกมาเป็นแบบปัดแก้มแบบระเรื่อดูสุขภาพดีก็เหมาะกับซัมเมอร์นี้มากๆถึงแม้ว่าซัมเมอร์มันใกล้จะหมดแต่ว่าประเทศไทยก็ร้อนตลอดทั้งปีเนาะอะไรที่มันเป็นลักษณะของ texture ที่ติดทนนานแบบนี้ก็สามารถใช้ได้ตลอดทั้งปีเลย เอาล่ะก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะถ้าใครที่กำลังมองหา brush cream อยู่แล้วก็อยากจะได้ brush cream ที่มี texture ค่อนข้างบางเบาแล้วก็ทาแล้วดูเป็นธรรมชาติสำหรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะแล้วก็ราคาก็ไม่ได้สูงมากจนเกินไปสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะยังไงเก๋จะถ่ายเป็นภาพนิ่งแล้วก็ลงใน blog ให้เห็นแบบชัดๆกันอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะสามารถเข้าไปดูได้ที่ www.ohlalive.com นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาไปแล้วค่ะขอบคุณนะคะที่ติดตามชมบ๊ายบายค่ะ